หนังสือเล่มนี้คือ แก่ช้าลงแน่นะครับแค่ปล่อยให้ท้องหิวซึ่งเขียนโดยคุณหมอโยชิโนรินางุโมะนะครับก็คือเขาอายุ36หน้าเป็นอย่างนี้ อายุ59หน้าเป็นอย่างนี้จริงๆหน้าผมที่แก่เนี่ยนะครับเพราะว่าผมไว้หนวด <laughs> แต่ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าพอผมโกนพรึบเนี่ยหน้ามันเด็กไปเลยเพราะว่า fasting ลองไปหาหนังสือพวกนี้อ่านดูคนนี้อายุ56แต่หลอดเลือดอายุเหมือนคน26กระดูกเหมือนคนอายุ28และมีสมองเหมือนคนอายุ38นะครับถ้าเราอยากจะมีกำลังใจในการ fasting อ่ะเรายิ่งต้องศึกษาประโยชน์ของ fasting ให้เยอะยิ่งเรารู้ประโยชน์ของ fasting เยอะเท่าไหร่เราก็จะยิ่งมีกำลังใจในการ fasting มากเท่านั้นนะครับนี่แหละคือข้อสำคัญบอมสมองมันไปด้วยประโยชน์ของมันอย่างแท้จริงศึกษาอ่านหนังสือเข้าไปเยอะๆแล้วเราจะ fast เก่งขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็เนี่ยแหละอย่าลืมได้ Nobel Prize รางวัลก็เป็นคนญี่ปุ่นเหมือนกันโยชิโนริเหมือนกันด้วยชื่อตลกไหมชื่อเหมือนกันเลยแต่คนละนามสกุลโอซุมินะครับเพราะว่าเขาเจอกลไก autophagy เลยได้โนเบลใน Physiology of Medicine ปี 2016 พอเรารู้แบบเนี้ยเราก็จะทำให้เรา fasting ได้อย่างมีความสุขและอดอาหารได้อย่างเก่งขึ้นเพราะว่าเรารู้ว่ามันมีประโยชน์ยังไงมันช่วยชีวิตเรายังไงแล้วก็เวลากินก็พยายามลดอย่ากินให้ถึง 100% แต่กินแค่ 80 ก็อันนี้คนโอกินาวานะครับฮาราฮาชิบุนมิที่ผมเคยพูดไว้ก็คือกินแค่ให้อิ่ม 80% พอแล้วก็ฝึกให้ร่างกายของเราเนี่ยเหมือนเซน philosophy ฝึกยับยั้งร่างกายในซาเซนเนี่ยนะครับปรัชญาเซนเนี่ยเขาจะให้พระฝึกทานโดยไม่ทานให้อิ่ม 100% แต่ทานให้อิ่มแค่ 80% เขาจึงพบว่าคนที่เกาะโอกินาวาเนี่ยเลยมีอายุยืนที่สุดในโลกไม่ใช่แค่เพราะอาหารที่เขากินนั้นดีแต่เพราะว่าเขาฝึกฮาราฮาชิบุนมิเนี่ยนะครับกินแค่ 80% นี่เป็นเคล็ดลับอายุยืนที่ทำให้คนญี่ปุ่นอายุยืนที่สุดในโลกสุขภาพดีที่สุดในโลกและเกาะโอกินาวาก็เป็นเกาะที่มีคนอายุมากกว่า100 ปีเยอะที่สุดในโลกเพราะเขาใช้เคล็ดลับนี้นะครับผมก็จะมีที่อื่นด้วยเหมือนกัน 70-80% ที่กินแล้วแค่อิ่มไม่ต้องอิ่ม100เนี่ยก็จะมีเกาะโอกินาวาอิคาเรียเนี่ยอันนี้เป็นของกรีซนะฮะของกรีกแล้วก็จะมีซาร์ดิเนียนะครับของอิตาลีแล้วก็จะมีนิโคยาเพนินซูล่าซึ่งเป็นหนึ่งในบริเวณของคอสตาริกานะครับพวกนี้จะมีคนที่มีอายุยืนที่สุดในโลกอยู่กินแบบฮาราฮาชิบุนมีหมดเลยก็คือว่ากินโดยไม่อิ่ม 100% แต่ให้เก็บท้องเอาไว้บ้างผมเนี่ยเป็นเกียรติอย่างยิ่งใหญ่ที่สุดเลยในชีวิตอันหนึ่งที่ได้เดินทางกับทุกคนตั้งแต่คลาสแรกมาจนถึงคลาสนี้เหมือนเรื่องอาหารนะครับก่อนทานอ่ะเขาจะต้องขอบคุณว่าเราอ่ะจะได้ทานอาหารเพราะว่าเรามีชาวนาที่ปลูกข้าวให้เรา มีสัตว์ที่ตายให้เรา มีพืชที่ตายเพื่อเรา พืชอาจจะไม่ได้ตายเพื่อเรา แต่ตายเพราะเรา เพราะเราต้องไปกินเขา แล้วเอาพลังงานเข้ามา ผมก็เลยอยากส่งต่อว่า ไม่ว่าใครจะได้อะไรที่ดีหรือมีประโยชน์หรือคุณค่าแม้แต่เล็กน้อยจากคลาสนี้ ขอให้ส่งต่อมาให้ดีที่สุด เมื่อเราขอบคุณสิ่งเหล่านั้น เราก็จะสามารถปล่อยวางในความอาฆาตแค้นอภัยก่อนนอนได้ และทำทุกวันให้ดีที่สุด เพื่อที่ว่าเมื่อวันหนึ่งเราอาจจะไม่ได้ตื่นขึ้นมาอีก อย่างน้อยเราก็จะหลับสนิท แล้วก็บอกตัวเองได้ว่า เราจะนอนหลับหรือไม่หลับเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับความแพงของที่นอน เท่ากับเสียงที่ดังสะท้อนอยู่ในหัวของเราเอง